สวัสดีครับทุกท่านครับผม ออกมาอย่างเช่นเคยนะครับ หาผึ้งหามิมนะครับผม อันนี้ผ่านมาขี่ขี่มาก็มองต่ำๆเนี่ยนะครับ เจอพอดีนะครับผม เห็นหัวน้ำเลยนะครับผมขาวปิดไม่มิดเลยนะ นู่นนะครับ ไปลุ้นกันครับผม อยู่แทบติดดินเลยนะฮะรังนี้นะครับผม ก็ตื่นควันแล้วนะครับผม เป่าไปหน่อยเดียวเองนะครับ หัวน้ำเบลเลอร์เลย กรรไกรนี่เก่าไปแล้วไม่ดีครับผมติด เปลี่ยนเลนส์เข้าใหม่ครับผมเข้าข้างล่างนะฮะ พานจะลีลามากนะครับเวลาตีผึ้งนะครับ บอกเลยครับผมงามมาก หลังเนี้ยนะฮะ รังแก่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวรังผมผมไม่เอานะครับ รังจะไม่เอาไปนะฮะ ขอแต่หัวน้ำ รังก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะผูกไว้ จนกว่ามันจะล้างไปเองนะครับ เหมือนโดนลูกกระสุนนะครับผมเนี่ยฮะ เป็นรูๆเนี่ยนะครับผม เหมือนเด็กมายิงนะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะบางทีเจอเด็กแบบ นั่นๆหน่อยเนี่ยเขาจะยิงนะครับ <laughs> อืม นี่ฮะ งามโพด อ่ะได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรังเนี่ยผมจะผูกไว้นะครับผม ก็ซัดไปแต่หัวน้ำอย่างเดียว สวยอยู่นะครับ ไปครับผม เดี๋ยวไปผูกรังแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะผูกไว้หลบๆคนหน่อยนึงนะครับ กันคนเห็นครับผม ก็จะใช้สายรัดนะครับผมเนี่ยฮะ สามสายนะครับ ไอ้ที่ผมผูกไว้ทุกรังเนี่ยอยู่นะครับผมบางรังก็ทำหัวน้ำต่อบางรังก็รอจนล้าง ถอดลูกหมดแล้วก็ย้ายไปที่ใหม่เพราะว่าแหล่งอาหารไม่ค่อยมีแต่ถ้าตรงไหนมีแหล่งอาหารนะครับผม มีมันหากินทุกเช้านะครับ หากินทั้งวันนะฮะ ไม่ต้องกลัวครับผมนะฮะ ว่าจะมีอาหารเลี้ยงตัวอ่อนไหม มีครับผม โอเค เรียบร้อย แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวหาเขย่านะครับตามใบตามใบเงี้ยนะฮะ เขย่าแล้วมันก็จะมาเกาะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ อ่ะไป อ่ะสรุปเข้าไปอยู่เรียบร้อย เห็นไหมฮะ ตัวที่มาหากินมามีเกสรเกสรเนี่ยมันก็เอามานะครับผมก็เอามาป้อนหรือว่ามายัด ตามรู ตามรูรวงนะครับผมมันก็เอามายัดไว้นะครับ แล้วก็หากินแบบนี้ เห็นไหมฮะมีตัวที่มีเกสรนะครับผม บินเข้ามาหลายตัวนะครับ มันก็จะเริ่มสร้างหัวน้ำไปเรื่อยๆนะครับผมถ้ามีอาหาร หรือเอามาป้อนรอจนกว่าถอดหมด แล้วก็ล้างย้ายหนีไปที่อื่นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปตลอดนะครับผม สวัสดีครับผม